อย่าดีดาเกินอย่าดีดาเกิน เพราะเธอนี้มันเกิน
โอปอพี่แนะนำว่า ที่ถ่ายรูปในรูปมีแอร์
หนูแอบหนีงานมา
ในบอกไม่มา
หนีงานมา
นึกว่าพี่ตู่ไม่มา
ฉันแอบหนีมาแป๊บนึง
บ๊ายบาย
บ๊ายบายคือไปแล้ว
ไม่ว่าอะไรเพิ่งมาเจอ
บ๊ายบายคือไปแล้ว
เดี๋ยวมาท้าทายแป๊บเดียว
เขาหลอกเดี๋ยวออกมาก็เจอไม่มีทางไปไหนหรอก
มิกมิก มิก พี่ต้นพี่ต้น เขาคือเขาคือเมนอีกคนหนึ่งของพี่
ไปหนูไปเซ็นไปเซ็น
เขาคือเขาคือนับลำดับญาติ
รู้จักกันรู้จักกัน
ก็เขารู้จักกัน
อืม
เขาคือนับลำดับญาติ
ก็ทักกันอ่ะ
ลำดับญาติเมนแล้วล่าสุด
เป็นเป็นก็ทักกันอ่ะ
ไม่ต้องบอกว่าจะไม่เจอใครเดี๋ยวมีนั่งเฝ้าทั้งวัน
วุ่นวายดีเหมือนกันนะ
ใช่
แต่ก็น่าจะสนุกดีอ้าวเขาต้องเข้าไปทีละไอ้นี่แน่เลยทีละแบบ
เข้าลงทะเบียนแล้วก็เข้าเมื่อกี้ก็เพิ่งเข้าต้นเพิ่งออกมา
ออร่าลูกชายดีเลิศประเสริฐศรีมีสามเด้ง
แล้วดูแล้วเขาก็มาหา
ขอโทษนะ เราเราต้องถ่ายมิกสินะ
วันนี้คุณจะรับบทแคสบทใครคะคุณพอจะทราบไหมคะ
ตอนแรกอะไรนะครับ แพ้บทเป็น เป็นเป็นเป็นนักศึกษานิเทศ คนหนึ่งนะครับ
ไปนักศึกษานิเทศคนหนึ่ง
จำยังจำชื่อบทไม่ได้เลยขออ่าน
เฮ้ย เราเราไปซื้อลอตเตอรี่ทันไหมอ่ะหนึ่งแปดสาม
ซื้อหวยใต้ดินเท่านั้นไม่ต้องลอตเตอรี่
เออนั่นน่ะสิ
ทันไหมอ่ะ
ซื้อหวย
อาจจะทันน่าจะได้
มันต้องไปซื้อที่ไหนอะคะ
ซื้อหวยใต้ดินน่ะ
ต้องกดใต้ดินแล้วล่ะ ไม่เป็นอ่ะ
พี่มิกพี่มิกสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
นะคะพี่มิก
สวัสดีครับ
เขาซื้อใต้ดินมาซื้อที่ไหน
เจอกัน
อุ้ยกี่โมงแล้ว
ไม่เคยซื้อหวย
สิบหกอ่ะสิบหก
มีใช่ไหม ทีละสิบคน โทรไปหาป้าดีกว่าป้าหนูฝากซื้อให้หน่อยหนูซื้อไม่เป็น
หนึ่งร้อยแปดสิบสาม
ซื้อเลยโทรโทรบอกที่บ้านดีกว่าให้เขาซื้อให้
อะไรนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่คณะ
สู้ๆนะ
อะไรนะ
สู้ๆนะ
มิกสู้อยู่แล้วมิกบอก
ได้ โอ้นี้เต็มที่อะครับจะ ทำให้เต็มที่ คุณรู้ว่า
เอ้า อันนี้ cast ครั้งแรกไหมหรือว่าก่อนหน้านั้นเคย cast
โอ้ตอนแพ้ล่าสุดก็นานสักพักอยู่เหมือนกันนะ นานๆจะนานจะออกมาแคสข้างนอกทีนึงอันนี้อันนี้
ไปหนึ่งแปดสามหาซื้อแล้ว
อ่าลุยถ่ายรูปไปแล้ว
เมื่อวานพวกพี่ก็อยู่มิตรทาวน์นะ
อันนี้ฟีลว่าแบบว่า แบบมันเป็นหนังไงก็เลยแบบน่าลองอะไรอย่างงี้
หนูไป อ้าว
หนังผีด้วย
อ้าว
ใช่ไหมมันก็บอกมันก็ว่าน่า
หนังผีด้วย
ว่าแล้วว่าเป็นหนังผี
ลองน่าลอง
เมื่อวานเข้าไปดูหนูก็หนูก็ชุดอยู่บ้านเลยอ่ะ
น่าลอง
อ้าวทำไมล่ะเราอยู่ที่เดียวกันทำไมเราไม่ได้เจอ
ในบทมันต้องติด หรือว่ามันต้องหลอก
ไม่รู้เลยอ่ะว่าเป็นน่าจะเป็นเด็ก
ต้อง แต่ไม่บอก
รู้แล้วว่าแกอยู่แน่นอน
แบบน่าจะเป็นตัวแบบขี้กลัวนะ ขอขออ่านบทก่อน
แหมถ้าบทท้าตีท้าต่อยนะให้มณฑลมณฑลน่าจะรอด
อืม
แล้วตีก็ต่อยเอาไหม
แค่เอาปะล่ะเอาเลยปะล่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เป็นคนเป็นคนพูดน้อย
ก็หรอ
เป็นคนพูดน้อยเป็นคนแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเอง
อืมไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
ได้ได้อยู่
อยู่แปลว่า
แต่ว่าได้
แปลว่าได้
ได้
ได้
สำหรับลูกนี่ได้อยู่แบบว่าได้
ได้อยู่แปลว่าได้
ได้แบบได้
ได้ได้มันต้องได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แปลว่าได้
ได้อยู่แปลว่าได้
ต้องว่ากันตั้งแต่ เนี่ย
เช้าอยู่
สิ
มาดิ
คนเยอะมาก
เรามีเวลาน้อย
วันนี้นางก็อยู่นี่ กินข้าวอยู่ต้องสู้
ต้องสู้ หนักไงแต่ว่า ตัวหลังก็ยังก็ยังจะเป็นวาย
ซื้อเลยลูก
แบบ มันเป็นเหมือนเป็นหนังวายแต่ว่าก็คือ มันจะมีแบบพระเอกนายเอกไงแต่ว่านี่ก็ไม่ได้กะเอาอันนั้นเอาแบบว่าเป็นแบบตัวเพื่อนพระเอกที่เป็นแบบว่า
ออกเป็นเพื่อนไปเอกด้วย
ก็ได้นะได้หมดแหละ
เป็นตัวโกงก็ล่ะตัวโกงมันหน่อยมาล่ะ
เป็นผีไง
เข้าตัวเลย
แอะ
ออกมา
ได้ไหมได้ไหม
ออกมาซะน่ารักเลย
ได้ได้ได้
วันที่ไปเวิร์กช็อปตรงนี้ก็หลวม
เป็นผีเขาจะกลัวอีกไหมอ่ะ
มันหลวม
กลัวถ้ามีทำให้น่ากลัว
แต่วันนี้เลิกอยู่บ้าน
<laughs> มีคนมีคนส่องเราอะ
มิก
อะไรนะ
มิกต้องเป็นผีแบบจิตจิตอ่ะ
เขาแอบเขาแอบเหล่ พี่ทันพี่ทัน
อะไร ชอบ เอ้า
ไม่ได้เรียกว่าที่ทานเรียกพี่อา
หรอแล้วชอบที่ไหนอ่ะ
ลืมตลอดเลย
ชิน แล้วตกมาต่อหูพี่กระจายแบบนี้
โอ้โอเค
แต่ว่าเราจะไปลูกนี้
หนึ่งสองเลยเหรอโหก็คนแรกๆเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรู้จักกัน
เขาก็เสร็จไปแล้วเนี่ย
วงการนี้ ไปแล้วอีหนึ่งเอเอ็มพา
วงการนี้และอีแม่ก็คือไม่ปิดบังเลยนะ และอีแม่ก็คือไม่ปิดบังเลยนะบอกด้วยนะว่าเขาคือเมนอีกคน
แล้วถ่ายถ่ายแล้วถ่ายลงว่าอยู่ตรงนี้นะ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายว่าอยู่ตรงนี้นะ
ถ่ายไว้อยู่ตรงนี้นะ
ตรงนี้นะครับทุกคน
มือสั่นอะ
ถ้าวันนี้มิกอยู่ถึงสามทุ่มเดี๋ยวสามทุ่มเจอกันอีกนะ
แวะกลับมาหาใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
ถ้าอยู่ถึงนะ
สามทุ่มเลยเหรอ
อยู่ให้ถึงนะ
อยู่ถึงแหละแหละ
แหละ อยู่ให้ถึงอยู่ให้ถึงเดี๋ยวจะแวะมาหาใหม่
เออ
เดี๋ยวพี่จะไปละ
อ้าว
ใช่
อ๋อพี่ตู่ต้องกลับไป
เขาแวบมาเหมือนพัก
เขา
ทำงาน
เที่ยง
เขาเขาแวะมาตอนพักเที่ยง
ต้องไปทำงานที่ไหนอ่ะไม่รู้
สวนลุม
อ๋ออ๋อกาชาดแล้วนะโอเค
กาชาดไงกาชาดแวะไปไหมคะบูธนี้แหละค่ะ
อยากไปอะอยากไปเอ้ยได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าโหจะเสร็จจะเสร็จกี่โมงแล้ววันเนี้ย ถ้าเสร็จก็จะแวะไป
บอกเลยว่าถ้ามิกเสร็จแล้วอ่ะ
วันนี้วันนี้จะเสร็จดึกเหรอ
บูธพี่คือปิดแล้ว เพราะบูธพี่เป็นบูธที่ปิดเร็วที่สุด
ครับ
ห้าโมงห้ารอบดึกก็ห้าโมงสี่ห้าหนูต้องไปหาปอร์เช่แฟนหนู
มันก็มันต้อง late แน่ๆเลยอ่ะแต่ว่าไม่เคยเวลา plan ไม่เคย
อ่ะฉันจะรอดู
ตามกำหนดอยู่แล้ว
ถ้าเธอทำไม่จริงนะ
ห้าโมงสี่ห้า
ฉันจะแท็ก
ห้าทุ่มชน
แล้วเดี๋ยว
ก็อย่าลืมหาข้าวกินด้วย
ไปหน่อย
ห้าโมงสี่ห้าแฟนขึ้นเวทีต้องไปดูเขา
นะถ้ามัน late อ่ะกินข้าวมาหรือยัง
กินมาแล้วครับกินมาแล้วครับพร้อมครับ
ก็ก็ที่มาสยามเร็วก็เพราะว่าปอร์เช่ sound check
งั้นเดี๋ยวไปแล้วสู้ๆนะทุกคน
ได้ครับเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใช่
เออเดี๋ยวเราจะอยู่
เขาลอย
รอลุ้นเหรอพี่พี่ต้องไปอยู่โรบี้ก่อนก่อน
เขาลอยใส่กล้องเรามากเลย
ก็อุตส่าห์ขับรถมาตอนแรกว่าจะนั่งไอ้นี่มา
ปิดกล้องด้วย
เอ็ม อาร์ที
ปิดกล้องให้เขาด้วย
หวยออก
ข้าวที่เคยชอบอะหายไปหมดแล้ว
พี่ชอบกินคิงคองอ่ะร้านที่เรา
เดี๋ยวนะ
อ่า
ไม่กิน
ก็ฉันแจ้งอะคนน้อย
ซอน
นี่
นี่ไงจะไปเมื่อไหร่บอกนะ
กลับไปแล้วก็
เดี๋ยวไปด้วย
ได้ครับ
หนูไปยังซอนอ่ะ
พร้อม
เข้าแล้ว
ไปแล้วก็
สู้ๆนะ
สู้ๆ
แต่มันเล่นบทเดียวกันเหรอ
ใช่
เป็นไงบ้าง ปกติชิว
ตายยากออกมาแล้ว มาแล้ว
ดีว่ะ ดีว่ะ รักสามเศร้าเฉย
อีกรอบนึงเหรอ อีกรอบนึง
เราป่ะ
สู้
วันอื่นครับวันอื่น
วันไหนอะ
ไม่เป็นไรลูกไม่
เอาไม่เห็นรู้อะไรกับเขา
ๆสู้ๆนะ
เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรครับ อะไรเนาะ
อะไร
อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่มี
แคนดิเดตเรียกดีเขาต้องไปแคนดิเดต
ต้องไปเวิร์กช็อปต่อ
ใครอะ เอ้า
พี่พี่เรารู้แล้วนะพี่
เวิร์กช็อป
มีกับพี่แทนจะ
กับพี่แทนเหรอ
ข้ามบทไป
พี่แทนเหรอ
พี่แนนบอกพี่แนนบอก
มั้ง
อะไรครับเปล่ายังไม่รู้ครับยังไม่รู้ แต่ว่าเมื่อกี้พี่เข้าไปเล่นคู่พี่แทน แบบว่าตอนตอนตอนแข่ง
มีใครบ้างมิสท็อป
มีครอบแล้วใครอีกคน
มิกท็อป
บอส
บอส
เขา
ต้องบอส
อ่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรอ
ก็คือต้องไปเวิร์กช็อปก่อนเหรอ หรือว่าไง
ก็คือยังไง
นะกลับบ้านดีๆนะ
ไม่ต้องเครียด
หายเครียดยังอ่ะ
เราอะหายเครียดหรือยัง
บทมันจิตนิดนึงก็เลยแบบน่า
แล้วตอนนี้โอเคขึ้นยังอะคะ
โอเคเดี๋ยวกินข้าวอีกรอบ
เออเนี่ยยิ้มได้แล้วโอเคแล้วแหละ พรุ่งนี้เจอกัน เจอไหม
ฉันรักเธอนะ
เจอ Love you too
เล ย
แหม
พี่ท็อปดองกี้คือขึ้นห้าโมงเลยใช่ไหม
น่าจะใช่ห้าโมง
เออ ไม่เป็นไรหรอกยังไงก็มา
อันนี้คือกลับหรืออะไร
จะกลับกลับ
รออะไรอ่ะงานพี่เท่แน่นอน
โอ้โหปวดคุยท็อปพี่ท็อป
พี่ท็อป โอเคโอเค
ไปเอาซื้อมา
เอาพี่เขาไม่บอกอ่ะว่าอยากได้อ่ะ
ของผมผมพูดว่าผมเอา
เอาอีกแล้วเนี่ย
รอบหน้านะพี่ทอมนะ
งอนงอน
รอบหน้า
พี่จะได้ตุ๊กตาเหรอเดี๋ยวขนมาให้
ไม่มันเป็นตัวที่แบบ
หนูเห็นใน story
สู้อยู่เมื่อเช้าเลย
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ ที่ว่าแบบน่ารัก
แล้วไหนเพื่อนเราอ่ะ
อ้าวนี่สองคนนี้
นั่งรอแบบเป็นหยก
มีตรงนี้แล้วนะ มิกโอเคแล้วไหมไม่เครียดแล้วเนาะ
ไม่เที่ยงแล้วได้แล้ว เราเล่นแต่ว่าได้ได้เป็นรอบต่อไป
เออก็ดีแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
ครับขอบคุณมากนะขอบคุณทุกคนนะที่มาให้ support วันนี้
เก่งมากเลยค่ะ
โอเค
ดีใจมากเลยอ่ะถ้าอยู่คนเดียวอาจจะ
กลับไปอีกรอบ
อาจจะฟุ้งซ่านไปแล้ว
ไปอีกรอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีทางได้อยู่คนเดียว
พี่บุ๋มค่ะ
ไม่มีทางได้อยู่คนเดียวต่อไปเนี้ย
ไม่เป็นไร
มิกไม่มีทาง
ดีใจดีใจ
อืม
ที่อยู่คนเดียว
มากมาก
ไม่อยากทุกคนอย่าดราม่าเดี๋ยวอีแม่ร้องไปไปไปเลย
ได้เลยจ้า
ไป
เราไปเถอะเดี๋ยวอีแม่ไม่ไหว
อีลูกจะร้องเลยคืออีลูกได้ไง
อืม
แบบว่าก็แบบ
ไม่
นึกออกไหมคือคือหนึ่งอย่างที่แบบที่ที่มีกลัวคือมีกลัวแบบออกมาแล้วไม่ได้แล้วแบบทำทุกคนผิดหวังไง
เราต้องเชื่อมั่น
ไม่ไม่เลย
ไม่ ไม่เคยผิดหวังในตัวมิกเลย ไม่ต้องตาแดง
มิก
ไม่คือมีมีแบบเห็นภาพว่าถ้าแบบไม่ได้มันก็แบบคนก็แบบผิดหวังแต่คือแบบพอมันได้แล้วมันก็เหมือนแบบเอออย่างน้อยมันก็ทำได้ไง
ไม่ไม่เคยผิดหวังไม่เคยผิดหวังในตัวเธอ
เอาจริงๆห่วงความรู้สึกมิกมากกว่า ไม่ต้องมาห่วงความรู้สึกจริงๆห่วงว่าแบบมิกจะคิดมากไหมอะ
ใช่ ไม่ก็ ด้วยทั้งคู่แล้วแบบบอกแบบพอแบบนี้พี่ๆมันก็ยิ่งแบบยิ่งแบบตั้งใจมากขึ้นแบบอยากอยากทำให้ทุกคนแบบภูมิใจในตัวมิกอะเออ
ภูมิใจ
ก็
ก็
เสมอ
ภูมิใจจะแย่แล้ว
แล้วมันก็แล้วมันก็ได้ทำให้พี่ๆภูมิใจเราเออ
ภูมิใจเสมอ
เก่งที่สุดเลย
เออ
ไม่ต้องร้อง
โอเค
ไม่ต้องร้อง
ไม่ลองครับไม่ลอง
ได้ข่าวว่ายังยังเหลืออีกไม่ใช่เหรอ
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกไม่แต่แบบอย่างน้อยวันนี้มัน
อืม
แค่นี้ก็ดีแล้ว
ก็แบบมันก็ complete
แค่นี้ก็ดีแล้ว
มันก็ success
มันถึงแบบ
อืม
แล้วอ่ะในระดับหนึ่งแล้ว
ใช่
เก่งแล้ว
ว้า
โอ้ย
เดี๋ยว
เอ้ย
อย่าลง
เอ้ย
พี่ฮู พี่ฮูอย่าร้องสิกำลัง
ลูกอย่าร้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกร้องนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะร้องเป็นท่อนๆนะ
โอเค
ขอบคุณมากนะครับ
นั่นแหละกลับไปพักผ่อน ไม่ต้อง
เก่ง
ไม่
ห่วง
มาก
ไม่ต้องกลัวว่าจะได้อยู่คนเดียว ยังไงก็ยังมี โผล่มาทุกอย่าง
ได้ครับ
พี่แก้มเก่งมาก ค่ะ
บายบาย